ก่มของการทำกุรบันนี้เนาะตาถามฮูก่มกันก่อนว่า มีฮูก่มว่าปรือเนาะวาญิบสุนัตมักรุฮารุสหรือไม่ก็ฮารัม เชิญรวมบริจาคสมทบทุนในการก่อสร้างปโนสติศาสตร์ ได้ตามเลขบัญชี ก็คือเกี่ยวกับฮูก่มของการทำกุรบันนี้เนาะตาถามฮูก่มกันก่อนว่า มีฮูก่มว่าปรือเนาะวาญิบสุนัตมักรุฮารุสหรือไม่ก็ฮารัม เพราะนั้นในมัซฮับชาฟีอียะห์พี่น้องและกามัซฮับฮัมบาลีและกามัซฮับมาลิกีต่างสามมัซฮับนั่นแหละ ล้วนแล้วแต่พวกเขายึดถือว่าการทำกุรบันนี้เป็นสุนัตมุอักกัดะห์ นะ สุนัตมุอักกัดหรือสุนัตมุอักกัดะห์นี่ก็คือเกือบที่จะวาญิบไปพี่น้องยังฮีตหนึ่งแล้วนี่ ชะโรชายให้ทำนี้ชายให้พวกเราทำนี่เกือบเกือบที่จะถึงกันระดับว่าวาญิบไปนะนั่นคือคำว่าสุนัต มุอักกะดะห์ และภาคผลบุญของมันกะเกือบเกือบที่จะเท่าภาคผลบุญพระเปตวาญิบนะนั่นก็เรียกว่าสุนัตมุอักกัด แต่ยกเว้นมัซฮับฮานาฟีพี่น้อง มัซฮับฮานาฟีเนี่ยเขาถือว่าถ้าบุคคลเทร่ำรวยบุคคลเทมีความสามารถรวยณที่นี้นี่ก็คือ ครอบครองทรัพย์สินสมบัติดินหน้าพันไร่ ประมาณ นิซอบซะกัตก็คือมูลค่าของดินหน้าพันไร่ที่ครอบครองนั้น น่าเทียบเท่าราคาทองคำนี้ห้าบาทสิบกรัม และง่ายๆว่าครอบครองทรัพย์สินสมบัติดินหน้าพันรายมูลค่าประมาณเส้นสองเส้นสาม นี่ในมัซฮับฮานาฟีก็ถือว่าเป็นคนที่ว่าร่ำรวยเลย นะ เพราะฉะนั้นในมัซฮับฮานาฟีนี่เขาฮูกมเลยว่า วาญิบจะต้องทำกุรบันอ่านี่วาญิบจะต้องทำกุรบัน แต่มีข้อสังเกตที่หนึ่งวาญิบในศาสนาของมัซฮับฮานาฟีนั่นก็คือ คืออะไรพี่น้องวาญิบในศาสนาของฮานาฟีนี่ก็คือ ไปวันอาคิเราะห์นี้ไม่ถูกอาซับไม่ถูกลงโทษแต่อย่างใด ฮานี่นี่นี่ความเข้าใจอิสติลาของฮานาฟียะห์เนี่ย ถ้าตามความเข้าใจของมัซฮับชาฟีอีเรานี่ของวาญิบถ้าเคยไม่ทำเลยทุกอาซับทุกลงโทษอ่าทุกอาซับในไฟนรก แต่มัซฮับอานาฟีนี่เขาว่าหมายคำว่าวาญิบในอิสติลาของพวกเขานี่ก็คือ ถ้าไม่ทำกุรบันก็ไม่ทุกอาซับไม่ทุกลงโทษแต่อย่างใด แต่คนคนนั้นจะฮารัมจะไม่ได้รับการชาฟาอัต การช่วยเหลือจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวันอาคิเราะห์ อ่านี่มันไปตัวนูลาวพี่น้องของอานาฟี เนี่ยเนี่ยปล่อยเนี่ยเลยนะนะแต่ละมัซฮับมันมีอิสติลาก็เรียกความเข้าใจ อ่านิยามเทวาต่างๆกัน เนาะซึ่งระบุอยู่ในกิตาบอันมาซาบุนอัรบะอะห์เล่มที่หนึ่งหน้าที่หกร้อยสิบเก้า อ่าเอาตะนั้นมัซฮับเพื่อนครับพี่น้องลบมาเลยมัซฮับเราว่าเนาะเนาะที่เราทำทำอยู่นี่ ในรายละเอียดในมัซฮับชาฟีอีเรานี่ฮูก่มของการเชือดกุรบันนี่มีอยู่สองประเภท หนึ่งก็เรียกว่าสุนัตมุอักกะดะห์ประเภทอินประเภทสุนัตอิน ประเภทสุนัตอินที่ว่านี่ก็คือสุนัตรายหัวบุคคล จำเพาะคนคนนั้น อ่านั่นก็เรียกว่าสุนัตอินถ้าหากว่าคนคนนั้นไม่มีอะห์ลีเบตไม่มีครอบครัว นะนะ อันนี้ก็คือสุนัตจำเพาะคนนั้นเลย สองสุนัตมุอักกะดะห์ประเภทสุนัตกีฟายะห์พี่น้อง สุนัตกีฟายะห์ไอ้นี้ถ้าหากว่าคนคนนั้นอยู่กันเป็นระบบครอบครัวนะมีอะห์ลีเบตมีป้ามีหมามีว่าไปเลยเนาะในครอบครัวอืมอันนี้เขาเรียกว่าสุนัตกีฟายะห์ เพราะนั้น ถ้าครอบครัวเรามีอยู่ห้าคนพี่น้องป้ายังหมายังลูกสาวยังลูกบ่าวยังซึ่งเป็นบุคคลที่บรรลุนิติภาวะเลยนะไม่ใช่เด็กๆอยู่กันครอบครัวสี่ห้าคนนี่แน่นอนชาโรชายให้คนทั้งห้านี้แล้ววะทานทุกคนนี่ทำกุรบันเลย ชายเม็ดนั่นทีนะ ชายอ้วนนาครอบครัวสามีกันชายภรรยากันชายโลกตัวผีกันชายโลกตัวน้องกันชายเม็ดทุกคนทั้งห้าคนนั่นตุละฝ่าไม้สูนันกีฟายะ เนาะแต่ว่าบุคคลใดที่ชาโรชายทำกุรบันละต้องมีคุณลักษณะ ต่อไปข้างหน้าค่อยว่ากันแต่ว่าหลักการชายของชาโรตีชาโรชายให้ทำนี้ชายเม็ดตั้งห้าคน ที่ผมบอกวันนี้นี่พอผู้หญิงบางส่วนก็จะว่ามาฉันนี่เนาะทำกุรบันดูเนาะนะป้ามันดูนะบอกกับโลกมัน เออฉันนี่ไม้คนเป็นเมียนี่ทำกุรบันใดแล้วนะนาดูเนาะบัวนาครอบครัวดูอันนี้คือเป็นความเข้าใจที่ขาดเคลื่อน นะนะ เบื่อจริงๆเลยบางทีเบื่อว่าหน้าครอบครัวก็เบื่อไม่ใช่ยั่งนี่เนาะ มาเบื่อปลาเบียนั่นอยู่ในนูเป้นะไม่ครัวเนาะ พระนั้นตั้งห้าคนนี้ชาโรชายให้ทำกุรบันชายทุกทุกทุกคน ก็เรียกว่าสุนัตกีฟายะ นั่นในห้าคนนี้นี่ถ้ามีคนหนึ่งคนใดจากห้าคน ทำกุรบันคนหนึ่ง อ่าเนาะทำกุรบันคนหนึ่งเนี่ย ถ้าเมื่อมีคนหนึ่งคนใดจากห้าคนนี้ นะได้ทำกุรบันคนหนึ่งเนี่ย ตั้งห้าคนนี้เขาเรียกว่าปล่อยจากคำสั่งชายของท่านรอซูลุลลอฮ์ของชาโรเนี่ย ปล่อยจากคำสั่งชายเลย เพราะเวลาชาโรชายให้ทำนี้นบีชายให้ทำกุรบันนี้ชายเม็ดตั้งห้าคน นะ แต่ถ้ามีคนหนึ่งคนใดจากครอบครัวเนี่ย ทำกุรบันคนหนึ่ง โบเซ่คนที่เหลือนี้ ถ้าบ้านเราว่าปล่อยเลวและจากคำสั่งเทวานบีชาย เช่น ผู้บังคับบัญชาการของเรานี้ ใช่ให้เราโบเราห้าคนนี่ทางยา นะผมยกตัวอย่าง เนาะ นาบาไลนามัสยิด ได้ห้าคนนี้เขาชายเม็ดตั้งห้าไม้พี่น้องชายเม็ดตั้งห้าคนที่ผู้สู้ห้าคนนี่ทางยานี่มันเตียนดิ เพราะนั้นได้ห้าคนนี้พี่น้องหนังน่าเสียสี อย่างคนหนึ่งที่ทากเตียนหมด อ่านี่แสดงว่าผู้ซี่คนที่ไม่ทากเลยพี่น้องผู้บังคับบัญชามาถึงแล่ปั๊บก็ด่าเลยไหมล่ะ ก็ไม่ด่าเลย เนาะ ใส่ก็ไม่ด่าเลยห้าบุมันเตียนเร็วล่ะอ่านี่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 เพราะนั้นเช่นเดียวกัน โบเราในครอบครัวยังอยู่ห้าคนนบีชายว่าตั้งห้าคนนี้นี่ต้องทำกุรบันเลย นะแต่ถ้าหากว่าตั้งห้าคนนี้ไม่มีใครทำสักคนหนึ่งแสดงว่าตั้งห้าคนนั่นแหละไม่ได้ปฏิบัติตามคำสั่งชายของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อ่านี่ ก็อย่างน้อยให้ได้สักคนแล้วเนาะ <laughs> ในครอบครัวนึงไอ้เช้ามึงก่อนนะรอบนี้เดี๋ยวรอบหลังมาเรา <laughs> เช้าหวังเลยมาก่อนตาเดี๋ยวรอบหลังชาเรานะข้าวเหลียวเตะไอ้นั่นเตะตรงให้ได้ทำสักหนึ่งคน อ่ะ ทุกทุกปี แต่บนเงื่อนไขว่าบุคคลใดบ้างคุณลักษณะเช่นไรที่ชาโรชายให้ทำนั้นนะก็ยกโยชน์ไปอีกประเด็นหนึ่ง นะ แต่นี่เล้งง่ายๆว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนตามเงื่อนไขทุกประการ นะนี่ เพราะนั้นพ่อพระดินทัดมาพี่น้อง ถามว่าเร็วตั้งห้าคนนั้นในครอบครัวอยู่ในหลังคาเดียวกันในครอบครัวเดียวกันนี้ ทำคนหนึ่งแต่เซ่คนนี่ปล่อยแล้วนะแล้วเรื่องผลบุญที่จะได้รับล่ะ อ่านี่ผลบุญที่จะได้รับนั่น ได้รับหมายโบเซ่คน เซ่คนที่ว่าไม่ทางยาที่นั้นพี่น้อง <laughs> ที่ได้บุญไหม เออนั่งเฉยๆนั้นคนหนึ่งดอกที่ทาง เช่นเดียวกันในครอบครัวห้าคนนี้มีคนหนึ่งที่ทำกุรบาน แต่ทั้งห้าคนนี้ถ้าเลี้ยงภาษาชาวบ้านเราว่านับร้อยเหลียวก็ไม่ได้เลยนะเพราะว่าทำเหลียวคนหนึ่งแต่ภาคผลบุญได้เม็ดทั้งห้าคนไหมผลบุญกุรบันเนี่ย ตรงนี้ อ่าในประเด็นนี้นี่ นะมีการคีรับกันเล็กน้อย แต่ว่าตาม ยุมฮูดส่วนใหญ่ของอุลามะที่ยึดถือนี้ ผลบุญจะได้รับ จำเพาะบุคคลที่ทำเท่านั้น อ่านี่ แสดงว่าบุญนั้นเป็นของทากยามันจิตได้กับคนทากนั่นเลย <laughs> ไอ้คนที่ว่าก็ชายแล้วเซ่คนละโอ้นั้นก็ไม่ได้แล้วปล่อยนะเตภาคผลบุญ ไม่ได้ นะนี่ภาคผลบุญไม่ได้ ได้จำเพาะผู้ที่ทำเท่านั้น ยกเว้นพี่น้องยกเว้นลาวอิติสนะ ถ้าหากว่าผู้ที่ทำนี้ ก็เรียกว่าผู้ที่ทำนี้ อ่าอะไรล่ะเนียน ภาคผลบุญของตนที่ทำกุรบันนี้ ให้กับคนในครอบครัวด้วย นะ ถ้ามันเนียน ผลบุญกุรบันครั้งนี้ให้กับคนในครอบครัวนี้ไหนล่ะอันอาบีวะอุมมีวะ อ่า ว่าไปเลยเนาะจากปากของฉันและหมาของฉันด้วยหนองของฉันด้วยถ้าคนนี้เนียน บุคคลทั้งห้าคนหรือบุคคลที่ว่าคนนี้เนียนอายถือว่าได้รับฝากผลบุญเช่นเดียวกัน อ่านี่ อีซาเราทำในครอบครัวนี่แบ่งให้เพื่อนมั่งเลยเนาะ <laughs> นายอย่าเอาบุญไว้คนเดียวนะ อ่าเนี่ยคือพี่น้องเหมือนในนิฮายอเลมตีเปตนาทีร้อยสามสิบเอ็ดนี่มันบอกว่า อะไรล่ะสุกูตุตอลับบิฟิอลินไกรีลาฮูซูลุสซาวาบลิมันลัมยัฟอัน ก็คือห้าคนถ้าทำคนหนึ่งเนี่ย ปล่อยจากการที่ชาโรชาย แต่ว่าไม่ใช่ว่าฮูซูลุสซาวาบลิมันลัมยัฟอันไม่ใช่ว่าจีได้ผลบุญสำหรับคนที่ไม่ทำเนี่ย คนที่ไม่ทำนี่ไม่ได้ กะโซลาตินยานาซะ เหมือนกับมายังมายัน มายังมายัดพี่น้องฟัดดูกีฟายะเนาะไปทำอยู่สองคนโบทางบ้านที่ไม่มามายังมายัดลอยไม้ละบาปลอยแต่บุญได้เคยพี่น้องบุญมายังมายัดได้เฉพาะคนที่ทำอ่านั่นแหละ นามซากรันมุศอนฟฟีชัรฮีมุสลิมินแต่ว่าท่านมุศอนฟอิหมัมนาวาวีกล่าวในหนังสือชะรอห์มุสลิมว่า อันนะฮูลาอัชรอกะฆอยรอฮูฟีซาวาบิฮา เนี่ยทางบุคคลที่ทำมันอัชรอกามันหุ่นส่วนกับคนอื่นด้วย ทางด้านในฟีซาวาบิฮาทางด้านผลบุญกุรบัน มันหุ่นส่วนพรือล่ะ อ่าในมีสารของมันก็คือ กาอายากูลาเช่นมันกล่าวหรือมันเนียดเนาะมันกล่าวตอนเฉือดว่าอัชรอกตุกา หรือว่าเอาฟูลานันฟีซาวาบิฮา ฉันทำการหุ่นส่วนกับทานหรือกับนายโกนายโกนายโกด้วย ฟีซาวาบิฮาในทางด้านผลบุญของกุรบัน นะ หรือว่าเราจะเนียดปณีก็ได้เวลาดุอาก่อนเชือนอัลลอฮุมมะฮาซาอันนีโออัลลอฮ์กุรบันส่วนนี้นะที่ฉันทำนี่คือเทศมาจากตัวของฉันแล้วว่าอังฟูลาเน้นดานดารีปโดเซียนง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  จากคนนั้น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 เนี่ย เพราะนั้นถ้าบุคคลที่ทำพี่น้องได้เนียดผลบุญกุรบันให้กับคนอื่นด้วยนี้ อิหมัมนาวาวีว่ายาซาเป็นที่อนุญาต นะและกับบุคคลอื่น ได้บุญด้วย วะอันนะฮูมัซฮะบุนาและนี่และแล้วเป็นมัซฮับของพวกเรา สาเหตุเพราะว่ามีหะดีษ บอกว่าท่านนบีดอฮาบิมินันอันนิซาอิฮิบินบากอรรอวาฮุชัยกอนท่านนบีเคยเชือดสัตว์กุรบันเททงมีนานะให้เคยละอันนิซาอิฮิให้บรรดาภรรยาของแกนั่น นะเนี่ย เชือดด้วยอะไรบินบากอรด้วยกับหัว เนี่ยก็แสดงว่า ประเด็น นะในระบบการเป็นครอบครัวนี้ นะก็ เฉือดได้นะเอากุรบันเสียสักส่วนหนึ่งส่วนเรื่องผลบุญจะได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับบุคคลที่เอาส่วนนั้นเลยเนียดให้เดี๋ยวไม่ เอ๊ะศาสนาที่ผ่านมานี่เราได้จะคนเดียวหรอกเนาะ <laughs> เราไม่ได้เนียดให้มาที่ในครอบครัวอ่าเราไม่ได้เนียดให้ปาร์ตี้ในครอบครัวนะเนี่ยมันได้มันได้มันได้บุญอื่นหรอกเลยเนาะบุญที่ว่าก็ได้พลอยกินเนื้อหัวนั้นแต่ไอ้บุญกุรบันปะโลกุรบันนั้นถ้าเมื่อเราไม่เนียดให้ก็ไม่ได้รับ เนาะวัลลอฮุอาลัมอ่า
يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشان والدرج، أطفتي يا جيرة العالم، يا أهيل الجود والكرم. نحن جيران بذي الحرم، حرم الإحسان والحسن، نحن من قوم به سكنوا، وبه من خوفهم عمنوا. وبآيات القرآن علوا، فاستئذ فينا أخا الوهم، تعرف البطحاء وتعرفنا، والصفا والبيت يالفنا، ولنا المعنى وخيف منا، فاعلما هذا وكن وكني، ولنا خير أنام أهو، وعلي المرتضى حسبه.